สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ล้างกระทะหมูกระทะนะครับ โดยมีแค่นี้ นี่ แล้วก็นี่ช้อนขูดตอนแรกขูดก่อนนะครับอันนี้แช่น้ำไว้ก่อนนะ แช่น้ำไว้ก่อน จะเสร็จขูดเลย ไม่ต้องใช้สว่านไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ ขูดไปเรื่อยๆ ขูดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปขัดนะยิ่งขัดคราบมันยิ่งลงลึก เห็นไหมครับอ่ะขูดก่อนนะขูดไปเรื่อยๆ นี่ก็ล้างออกนะครับ อ่า นี่เก็บหน่อยนึงเก็บดำๆออกก่อน พอได้แล้วเล่นเลยใช้นี่นะฮะใช้สไลด์ด้วย ขัดเลย ถ้ามันติดตามรูก็เคาะเคาะเคาะมันลงไป อ๋อ ขัดไป ติดใช่ไหมเคาะ อ๋อ ขัดไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ซื้อหัวสว่าน หัวทองเหลืองผมซื้อมาแล้ว ไม่ได้เรื่องฮะขัดยาก กดกับสว่านขัดยากมาก ง่ายกว่า อ้าวขัดไป ขัดไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็นี่เก็บรายละเอียด ล้างครับ แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องก็ได้นะครับ อันนี้ไว้ขัดอีกทีหนึ่งถ้าไม่สะอาด เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เหมือนกันทำเหมือนกัน ครับสวัสดีครับผม